อีกครั้งในวัดพุทธิชิโนฮิลส์ เมื่ออรสาตันติเจริญเกียรติ อุบาสิกาผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาเป็นประธานการทอดกฐิน แม้ไม่รู้จักวัดแห่งนี้มาก่อน แต่เมื่อทราบว่าวัดกำลังเดือดร้อน เธอจึงไม่ลังเลใจในการเข้ามาช่วยวัดในครั้งนี้
เราไม่ได้ติดว่าจะเป็นที่วัดใดหรืออะไร คือวัดไหนเรารู้สึกว่า อยากจะไปสนับสนุนเราก็ไปอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าต้องเป็นวัดนี้เท่านั้นหรือวัดนั้นเท่านั้น
ดังนั้นอยากจะขอให้เราเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันยังไงเสียวัดนี้เนี่ยนะคะทำเลก็สวยงามนะคะแล้วเราก็ตั้งขึ้นมาแล้วนะถ้าเราสมานสามัคคีเนี่ยเราเข้าใจกันสักนิดนึงนะดิฉันเชื่อว่าวัดคงจะไปได้ดีนะเราไม่ได้ส่งเสริมวัดใดวัดหนึ่งนะคะนี่นั้นหมายความว่าทุกวัดที่เกิดขึ้นในที่นี้นะคะถ้าเราเห็นพระท่าน นะคะแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยมีความตั้งอกตั้งใจทำงานเราก็น่าจะช่วยกันส่งเสริมนะคะฉันคิดว่างั้นค่ะ
นี่คือตัวอย่างของคนที่มีความศรัทธา เหมือนทางเดินที่เรามองไม่เห็น แต่หากใครวางอิฐลงไปสักก้อนหนึ่ง คนต่อมาก็จะทำเช่นเดียวกัน อิฐที่วางเรียงต่อๆกันนี่เอง ที่จะสร้างทางให้เราได้เห็น และใช้เดินไปด้วยกัน และแม้วัดแห่งนี้จะเริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ สร้างปัญหาสะสมมานานเกือบสิบปี แต่หากเรามองที่ตรงนี้ให้ดี สิบปีกับอีกเจ็ดเอเคอร์ที่จะเป็นสมบัติของทุกคน โดยเฉพาะคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา การทะเลาะกันเมื่อวาน แต่ถ้ามาจับมือกันได้ในวันนี้ เพื่อทำให้หนี้เป็นศูนย์ไปในวันพรุ่งนี้ ต่อให้ต้องเหนื่อยกันอีกสิบปี ก็ยังคุ้มค่าไม่ใช่หรือ วัดพุทธิชิโนฮิลในปี สองพันเจ็ด หรือขึ้นต้นปีแรกของทศวรรษใหม่นี้ แม้ทุกคนยังลงเรือลำเก่าลำเดิม แต่หากได้รับการยารูรั่วให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง โดยมีพระธรรมเป็นหางเสือ คอยนำทางให้ทุกคนไปถึงฝั่ง นั่นก็คือการที่วัดกลายเป็นวัดของมหาชนอย่างแท้จริง สมดังเจตนารมณ์ของพระอาจารย์สมบัติญาณวโร ผู้ก่อตั้งวัดเมื่อสิบปีที่แล้ว